วันนี้น้ำจะพาเพื่อนๆมาทำถัง Bio Trash หรือ แล้วก็เป็นถังปลูกผักด้วยนะคะ ก็คือน้ำอ่ะเมื่อวานนี้พอดีว่าเขาเลสมูนนะคะ ก็คือเป็นขยะ เขาขยะในบ้านนะคะ ที่ไม่ใช่ขยะปกติ4แบบนะคะ เขาก็ เอามาทิ้ง แล้วทีนี้น้ำก็ไปหาเก็บไปได้ถังอันนี้มานะคะ พอดีเลยนะ ก็ถังอันนี้หนามากเลยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เจาะรูมาแล้ว ข้างบนข้างล่าง น่าจะทำปุ๋ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ น้ำก็เลยเอามานะคะ แล้วก็มา ตัดตรงนี้นะคะ ก็คือตัดตรงนี้ไม่ใช่ช่องอากาศนะ ตัดเพื่อที่จะ น้ำจะง้างออก เดี๋ยวเอาไฟ ลวกเครื่องมือนั้น แล้วก็ดึงออกมานะคะ เพื่อที่จะเอาต้นไม้ปลูกได้นะคะ วิธีทำก็คือน้ำมีรูข้างล่างแล้วใช่ไหมน้ำก็เจาะอันนี้ทำตามที่มันมีเนาะ แล้วทีนี้น้ำก็เอาไม้ใส่ตรงนั้น คือไม้อะค่ะ น้ำต้องการให้ข้างล่างอะเป็นโพรงอากาศ คือดินอาจจะไปอยู่ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ไปอยู่ได้ด้วยประมาณนี้นะคะ น้ำก็จะทำประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็ คือให้มีช่องอากาศนะ เพราะว่า เขาอะต้องการอากาศด้วย อากาศน้ำแล้วก็ปุ๋ยนะคะ เสร็จแล้วอะพอน้ำเอาไม้ใส่นะคะ น้ำก็เรียงไม้อย่างนี้แล้วก็ เอาเนี่ยค่ะ เอาเศษผ้าก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นใยมะพร้าว พอดีน้ำเจอใยมะพร้าวอยู่ในเนี่ย ในบ้านนะ น้ำก็เอาใยมะพร้าว เดี๋ยวพอเอาใยมะพร้าวใส่แล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้น้ำก็จะ เอาดินใส่รอบๆ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เราเอาใส่ไบโอแทรชอันนี้เป็นท่อ ที่ทำเครื่องดูดอากาศนะคะ แล้วทีนี้สามีตัด ท่อดูดอากาศของแฟนนะคะ น้ำก็แบบ มันเหลือจากที่เขาตัดทิ้งนะ น้ำก็เลยเอามา แล้วก็มาเจาะรูพอดีเลย นะ มันเหลืออันละเล็กอันละน้อยค่ะ น้ำก็เอามาต่อกัน ตัดแล้วก็มาต่อนะ เสร็จแล้วน้ำก็จะเอามาวางไว้ตรงกลางนี้ นี่ เสร็จแล้วน้ำก็ต่อไปก็คือเอาดินใส่รอบๆนะคะ ดินใส่รอบๆ เจาะ ไม่รู้ว่าจะเจาะหรือว่าจะทำ เอาดินใส่ก่อนนะคะ แต่ว่าดินใส่ก่อนก็น่าจะดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไบโอแทสใส่ข้างบนนี้นะคะ ไบโอแทสแล้วก็ฝาปิด ได้นะคะ นี่แหละ แล้วเวลารดน้ำก็ลดแค่ตรงข้างบนนี้ มันก็จะออกไปทั่วนะคะ นะ มาดูกันแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ ดูใบพลางๆก่อนแบบนี้นะคะ วันนี้น้ำมาดูอีกวันหนึ่งนะคะ น้ำทำถัง ไบโอปลูกผักค่ะ <coughs> เอาน้ำไปเก็บ ถังอันนี้มานะคะ แล้วก็ มาเจาะรูด้านข้างนะ เจาะรูระบายนะคะ เจาะรูให้มันมีที่ปลูกผักเนาะ เดี๋ยวน้ำมาเจาะเพิ่มอีก ไม่ได้เจาะเพิ่มนะคะ เจาะไม่ไหววันนั้นนะ ที่เจาะอันนี้เอาถ่านนะคะ เจาะ นะ ได้แค่นี้แหละ เจาะยากมาก ถังหนามากนะคะ แล้วก็ นี่เป็นถังไบโอนะคะ นี่น้ำจะให้ดู นี่น้ำเอาท่อใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไบโอ แบบอาหารในครัวนะคะ มาใส่ นี่เมื่อเช้าน้ำเพิ่งเอาไปใส่ในตรงนู้นมานะคะ ก็เลยไม่มีไบโอ แล้วก็เอา นี่เอาพริกมาปลูก นะ ถังนี้ถังดำนะคะ ที่เอาไว้ข้างบนเนี่ย กะว่าให้มันใหญ่ๆหน่อย มันจะได้มีความเย็น ถ้าเกิดมันมีความร้อนอ่ะ มันจะทำให้เหม็นนะคะ นี่ นะ น้ำทำไว้ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้ดินดีด้วยนะคะนี่ ได้ดินดี นะ พอได้สมมุติว่าเราปลูกอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้นานๆไปอ่ะเนาะ เราก็เอาดินตรงเนี้ยไปคลุกกับอย่างอื่นเนาะ ปลูกย่อยสลาย ถ้าเกิดว่า แบบไบโอแทรชอะมันเยอะแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาออก แล้วก็ ไปคลุกกับดินที่อื่นนะคะ เพราะว่าดินบ้านน้ำเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ ใครปลูกอะไรได้ นะคะ ดินบนหิน ไม่ได้มี นี่ค่ะ หินทั้งหมดนี่เนี่ย เอามาจากดินที่น้ำขุดทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้น้ำจะพาไปปลูกต้น ฟิกส์นะคะ ต้นมะเดื่อฝรั่ง นี่ เดี๋ยวพามาปลูก นะคะ